แกน่ะดำๆอ่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาดูบอนสีแต่เช้าเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ คือต้นเทพอักษราด่างนะคะท่านผู้ชมที่ป้าแมวเคยโพสต์เคยไลฟ์ไปในบ้านป้าแมวนะคะ นี่คือต้นแม่เขานะคะ เทพอักษราจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมบางอันเขาก็บางกระถางเขาก็จะเหลืองออกเหลืองแบบนี้นะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ คือเทพอักษรานะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เทพอักษรานะคะ อ่าแล้วมีต้นต้นนี้นะคะท่านผู้ชมต้นลูกเขานะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้อยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเทพอักษรานะคะ ด่างนะคะ นี่นะคะ คือต้นต้นลูกเขานะคะ นี่คือต้นแม่นะป้าแมวให้ดูนะคะท่านผู้ชม บางครั้งท่านผู้ชมบอกอยากเห็นต้นแม่นี่นะคะ คือต้นแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นไม้แยกหน่อนะคะท่านผู้ชมโตแล้วนะ หนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงอยู่ที่กระถางละหกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ สองฝั่งโขงนะคะท่านผู้ชมหกร้อยบาทนะคะ แล้วต่อมาเป็นบอนป้ายๆสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ กระถางนี้อยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆป้ายๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้อาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชมบอนป้ายนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ด่างๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ กระถางละหนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละหนึ่งพันบาทนะเป็นบอนป้ายๆอย่างนี้นะคะลูกไม้ของอาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ ต่อมาเป็นคุณหญิงทองม้วนค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ คุณหญิงทองม้วน อยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละสามร้อยบาทนะสวยๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ต่อมา เป็นจังหวัดนาราธิวาสนะคะนาราธิวาสสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะยิ่งโตยิ่งสวย ใบแผ่แดงสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่ที่ เอาวันนี้ให้สามร้อยบาทเหมือนกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไปเลยนะคะสามร้อยบาทสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหลวงพ่อพูนนะคะหลวงพ่อพูนอ่ะวันนี้ สวยๆจัดให้เลยแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม เอาไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะหกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ปล่อยเซลล์แล้วนะคะท่านผู้ชมมีหนึ่งสองสามสี่กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะหลวงพ่อพูนสี่กระถางนะคะ องคุลิมานเหลืออยู่สี่เหลืออยู่สามกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเหลืออยู่สามกระถางนะ นี่นะคะองคุลิมานท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นเดือนเมษานะคะเดือนเมษาสวยๆไปป้ายแบบนี้อ่าวันนี้ให้เลยสามร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะสามร้อยบาทเนาะ ต่อมากระถางนี้เป็นตะวันชิงภพนะคะท่านผู้ชมตะวันชิงภพนะคะสวยๆแบบนี้อันนี้น่าจะติดป้ายหน่อยๆเนาะสามร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นบางใหญ่นะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์สวยมากนะคะวันนี้นะคะมีสองต้นนะคะสองกระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางใหญ่ป้าแมวขอสามร้อยห้าสิบไปแล้วกันค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้นะคะต้นโตสูงใหญ่เลยนะ ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วค่ะท่านผู้ชมค่ะธาตุบางแก้ว อยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วต่อมาเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่เริ่มกัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยสามร้อยบาท จังหวัดมุกดาหารราคาหกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเซลล์แล้วนะหกร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่หกร้อยบาทสวยๆนะคะหกร้อยบาทนะมีต้นเดียวนะมุกดาหารนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ค่ะต่อมาเป็น อันนี้ชื่ออะไรนะ ชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมชมพูทวีปยังอยู่ที่กระถางละห้าร้อยบาทนะ นี่นะคะท่านผู้ชมชมพูทวีปห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชมพูทวีปนะคะห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้แล้วเศรษฐีสุพรรณป้ายๆแบบนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆนะคะ รัตนสินอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้ายๆแบบนี้เลยห้าร้อยบาทนะ ชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่อันนี้รัตนสินค่ะท่านผู้ชมค่ะรัตนสินนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะเป็นบอลป้ายๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆนะคะสวยทุกกระถางเลยค่ะรัตนสินนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นนพเก้านะคะท่านผู้ชมนพเก้าหน้าครบแบบนี้เลยนะคะหน้าเต็มๆแบบนี้นะคะกระถางละเก้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละเก้าร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม อันนี้สองมีสองกระถางนะคะ เจ้าจักรพรรดินะคะท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดินะคะราคาสี่ร้อยบาทนะกระถางละสี่ร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นอัปสรสวรรค์นะคะท่านผู้ชมค่ะอัปสรสวรรค์แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ กระถางละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละห้าร้อยบาทเนาะนี่นะคะอัปสรสวรรค์นะคะท่านผู้ชม นี่รัตนสินอันนี้ไม่สวยว่ายังไม่ขายไปดูด้านนู้นนะคะด้านนู้นสวยนะ ท่านผู้ชมค่ะนี่คือต้นแม่ของธาตุบางแก้วนะคะนี่เป็นต้นแม่ธาตุบางแก้วเนาะ นี่นะคะธาตุบางแก้วนะคะท่านผู้ชมป้าแมวพาดูนะ กระถางนี้กระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อจากต้นแม่เมื่อกี้นี่นะคะนี่นะคะ นี่กระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อท่านผู้ชมค่ะอยู่ที่กระถางละ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะเป็นธาตุบางแก้วแยกหน่อนะคะท่านผู้ชม ส่วนกระถางนี้เป็นไม้ผ่าหัวอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะธาตุบางแก้วค่ะท่านผู้ชม ส่วนกระถางนี้ก็ สองพันเก้าร้อย เท่ากันนะคะธาตุบางแก้วนะคะเหลือแค่นี้นะท่านผู้ชมค่ะธาตุบางแก้วนะคะ ต่อมาเป็นจังหวัดกระบี่นะคะท่านผู้ชมค่ะจังหวัดกระบี่สวยๆบอนใบกลมๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะ จังหวัดกระบี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละสามร้อยบาทนะ อันนี้เป็นหมอจินดานะคะท่านผู้ชมค่ะหมอจินดาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ สวยๆนะคะเป็นหมอจินดานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหมอจินดาจะสวยมาก สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็น สาววาลินเหลือกระถางเดียวค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นางกิรินีเทวีก็เหลือกระถางเดียวนะคะกระถางเดียววันนี้เซลล์ให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีกระถางเดียวนะคะใครจะรับรับเลยนะคะ มีกระถางเดียวนะ นางกิรินีเทวีนะสามร้อยห้าสิบบาทนะ หมดแล้วหมดเลยค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นางกิรินีเทวีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นมนต์สวรรค์สวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ มนต์สวรรค์ไซส์แบบนี้เลย อยู่ที่กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มนต์สวรรค์สวยๆแบบนี้นะ ลูกไม้ป้ายๆแบบนี้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะสวยๆนะคะ นี่คือหนุมานจองถนนนะคะ หนุมานจองถนนมีไซส์ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถามป้าแมวได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูไซส์หนึ่งร้อยก่อน ไซส์หนึ่งร้อยอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมเขายังไม่กัดสีแบบนี้นะ ยังไม่กัดสีนะคะ ไซส์ร้อยห้าสิบก็เริ่มกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าสองร้อยบาทก็คือจะกัดสีเต็มๆแบบนี้เลยนะป้าแมวให้ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะหนุมานจองถนนนะคะท่านผู้ชม หลวงราชเสน่หา โตแล้วยิ่งสวยนะคะท่านผู้ชม ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นเท้าลำไพแดงนะคะท่านผู้ชมเท้าลำไพแดงนะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ เทพกนกนะคะ เทพกนกสองร้อยบาทค่ะ เจ้าหญิงอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวแก้ไขเท้าลำไพแดงนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทเท่ากันนะคะสองร้อยบาทเท่ากันนะคะท่านผู้ชมค่ะสองร้อยบาทนะ ไก่แก้วไพฑูรย์สวยๆแบบนี้เลย ไก่แก้วไพฑูรย์สวยๆแบบนี้นะคะโตใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดลุ้นด่างแบบนี้นะคะ มีขี้ยาติดด้วยเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้นะเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้ชายชนมาถูกๆป้ายๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมถูกๆป้ายๆแบบนี้นะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะรีบมานะคะท่านผู้ชมสามร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ป้าแมวค่อยๆส่งให้ดูทีละกระถางที่ป้ายนะ ที่ป้ายแดงๆนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมมีแค่นี้นะคะ รีบมานะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เดี๋ยวป้าแมวพาดู อันนี้ก็ป้ายเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่แบบนี้นะ ไอ้ที่ไม่ป้ายแบบนี้ก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่มันต้องป้ายแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ไม่ป้ายอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ป้าแมวพาดูอีกรอบนะคะชายชนรุ่นป้ายนะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่อันนี้ป้าย นะคะ พระปางโพยไพเหลืออยู่สองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะ เช้านี้ป้าแมวก็สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ